มันมันมันกระมน ไปเว้ย กระลวกไปนะหน้าลงไปกระลองลงไปเกี่ยวกระมนได้ประเคนเกี่ยวกระมนนะ ห้องตัว วัดวัด ลองลองลอง เจอคงเจอมาไหนเนาะ
ค่ะเป็นการฟ้อนที่สวยงามนะคะสวยงามมากเลยสำหรับการฟ้อนประลองแคนเทียมกระมูลของชุมชนเผ่าไทยข่าของเรานะคะ
เออกรว
อ่า
เออ
สวยงามมากเลยนะคะ
แม่เนาะเออ เจอ ว่ากระมนกรว เกี่ยวกระมน เออ เยี่ยมเนาะมอง
สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือและแรงใจนะคะ ค่ะขอเชิญชนเผ่าค่ะบ้านสองแมวทุกคนนะคะถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะคะขอเชิญผู้นำชุมชนด้วยค่ะเรียนเชิญด้านหน้าเวทีนะคะ ค่ะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ในโอกาสนี้ขอขอบคุณนะคะ ศูนย์วัฒนธรรมไทยจังหวัดนครพนมนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ท่านประธานหมู่บ้านชนเผ่าไทยค่ะนายเรียนคำมุงคุณนะคะอดีตผู้ใหญ่บ้านขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอุ่มเม่าอำเภอธาตุพนมนะคะนายนิวัฒน์คำมุงคุณ ขอขอบคุณนะคะ ที่ปรึกษาชนเผ่าไทยค่ะประจำหมู่บ้านบ้านส่งแมวนะคะว่าที่ร้อยตรีวีรชัยวีรชัยการนินผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านส่งแมว ขอขอบคุณ ผู้กำกับการแสดงนะคะท่านอาจารย์ยุวดีธรธรรมแก้วนะคะและผู้นำชุมชนทุกท่านท่านอบตประจำหมู่บ้านนะคะท่านอบตบุญเรืองและ ขอขอบคุณนะคะที่จะขาดไม่ได้ผู้นำหมู่บ้านบ้านส่งแมวของเรานะคะ ท่านอุทิศอุ่นชัยนะคะ และที่สำคัญจะขาดไม่ได้เลยนะคะ ขอขอบคุณน้องๆวงดนตรีนะคะ โรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์นะคะ ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งในโอกาสนี้นะและขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่มาเที่ยวงานในค่ำคืนนี้นะคะ งานไหลเรือไฟนะคะ และในค่ำคืนต่อๆไปก็ขอให้ทุกๆท่านได้มีความสุขกับการไหลเรือไฟในปีในค่ำคืนต่อๆไปนะคะ อย่าลืมเป๊ปซี่นะคะ น้องๆวงดนตรีเชิญถ่ายภาพร่วมกันด้วยนะคะ นางไหด้วยค่ะ น้องๆวงดนตรีด้วยค่ะ อาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์สุริยนต์ สำ